สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งนะคะ ได้กับอ้อมนะคะ เช่นเคยนะคะ วันนี้ ตัวนี้ ก็เป็น Mitsubishi Triton เหมือนกัน สองจุดห้า Mega Cab เหมือนกัน ต่างกันแค่สีและต่างกันแค่ปีเท่านั้นเองนะคะ ตัวนี้ปี สิบสี่ นะคะ อ่ะ ลดลงไปเหลือ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ตัวนี้เป็นแบบว่าเครื่องเทอร์โบใกล้เคียงกันเลยเทอร์โบหนึ่งจุด เอ่อ วี จี Turbo หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้านะคะ ตัวนี้ กระจังหน้าก็ใหม่ด้วยนะ ตัวนี้ก็คล้ายๆกันเนาะ แต่ว่า อืม ไป พาเดินดูเรื่อยๆ ล้อขอบ สิบหก นะคะ ตัวนี้ แม็กศูนย์เนาะ กระจกข้าง เห็นป้าว่ามันมีข้อแตกต่าง ตัวเนี้ย ตัวปี สิบสอง เนี่ย มันจะไม่มีนะคะ ในเรื่องของไฟไฟกระจกข้าง แต่ว่าตัวนี้มาแล้วนะ ตัวนี้ นี่ ที่เปิดประตูรถก็โคจะที่จับโครเมียมเหมือนกันค่ะ ไฟธงไฟท้ายยังไม่มีแตกยังไม่มีริ้วรอย อยากให้คุณลูกค้าเข้ามาดู ไททันแบบเบนซินสี่ประตูเราก็มีแต่วันนี้เราอยากมาในไททันกระบะ เมกาแคปแบบว่าดีเซลเนาะ นี่ภายในดำนะ เข้ามาเลย เห็นไหมภายในดำสวยอะดูเท่ ปึ๊บ ขอขึ้นมานิดนึง ภายในดำมีเครื่องเล่น ซี ดี เอ็ม พี สาม เหมือนเดิมค่ะ มีหน้าจอด้วย ทีนี้ นี่มีสองสามชั้น ตอนแรกคิดว่ามีชั้นเดียวนะเนี่ยตกใจ โอ้ มีสองชั้นด้วย ที่วางแก้วน้ำ เกียร์ธรรมดา เครื่องเล่น ซี ดี เอ็ม พี สาม มาครบ เอ่อ พื้นที่ใกล้เคียงกับทางฝั่งนู้นนะคะ ใกล้เคียงกันเนาะ เป็นเมกาแคปที่ ด้านหลังเนี่ยก็นั่งค่อนข้างสบาย แล้วก็นั่งกันได้หลายคนนะ ถ้า เป็นแบบก็นั่งประมาณสักสามสี่คนเนี่ยกำลังดีเนาะ นอนนอนเหยียดได้สบายๆนะคะ นี่มีที่วางคงวางของชัดเจน ด้านคงด้านข้างนะคะ ดูก่อนได้แถมยังสะอาดสะอ้าน นี่แทบจะไม่ได้ใช้งานอะไรทั้งสิ้น นะส่วนตัวนี้ สีขาวนะคะ ปี สิบสี่ Mitsubishi Triton Mega Cab สองจุดห้า นะคะ เหลือแค่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ตัวนี้รีบเข้ามาจับจองกันได้เลยนะคะ ราคาไม่แรง ผ่อนเริ่มต้นสบายๆอยู่ที่ เจ็ดพัน บาทนะคะ ก็สำหรับวันนี้อ้อมขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ปิดไลน์นะครับ สามสอง